สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง SF Car Review วันนี้ผมมาจะพาไปดูรถซีดานขนาดเล็กที่กำลังได้รับความนิยมมากในประเทศไทย นั่นก็คือ Toyota Yaris Ativ Sport 2025 รุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์คนที่อยากได้รถสไตล์สปอร์ต ราคาไม่สูงแต่ได้ฟีเจอร์ครบครันและความคุ้มค่าแบบจัดเต็ม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Yaris Ativ Sport 2025 มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวกระจังหน้าดำเงาสไตล์สปอร์ตกันชนหน้าออกแบบให้ดูดันมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วช่วยเสริมความเท่และยังคงความกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในเมือง ด้านขุมพลังใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร Dual VVTi-E ให้กำลังสูงสุด 94 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 110 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi จุดเด่นคือการขับขี่ที่นุ่มนวล ประหยัดน้ำมันเหมาะกับคนที่ใช้งานในชีวิตประจำวันและขับในเมืองบ่อยๆ ถึงแม้จะไม่แรงจัดแต่ตอบโจทย์เรื่องความประหยัดและความคุ้มค่า ภายในห้องโดยสารออกแบบให้ดูสปอร์ตและทันสมัย เบาะและพวงมาลัยมีการตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดง เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมมีระบบกุญแจ Smart Entry ปุ่ม Push Start ระบบปรับอากาศอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง จอสัมผัสขนาด 6.7 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัย Multifunction ใช้งานง่าย และพื้นที่โดยสารกว้างพอสำหรับครอบครัวเล็ก ในด้านความปลอดภัย Toyota Yaris Ativ Sport ให้มาแบบครบครันทั้ง ABS EBD VSC HAC กล้องมองหลังและถุงลมนิรภัยรอบคันโดยรุ่นสปอร์ตพรีเมียมยังได้ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบเตือนออกนอกเลนเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ราคาจำหน่ายในไทยอยู่ที่ประมาณ 599,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างมากในกลุ่มซีดานขนาดเล็ก เพราะได้ทั้งดีไซน์สปอร์ตฟีเจอร์ครบและประหยัดน้ำมัน สรุปแล้ว Toyota Yaris Ativ Sport 2025 เป็นรถที่เหมาะกับคนที่อยากได้ซีดานขนาดเล็ก ราคาไม่เกิน 600,000 บาทใช้งานง่ายในเมืองดีไซน์ทันสมัย และมีระบบความปลอดภัยครบถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจที่สุดในตลาดตอนนี้ นี่คือรีวิวจากช่อง SF Car Review ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ๆจากเราขอบคุณครับ